นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพเพกาเมจารุเปกิริกรตเทจันทาริเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนกะเนเคหะวันตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสรทวิสเมยคันธาตินัคทันติเกยะ มุนิวัจนังสาธุโกเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรอายัมมทันตาธัมมสวนกโร อายัมมทันตาธัมมสวนกโรอายัมมทันตา นะโมนมัสการข้าพเจ้าขอนมัสการคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ เสด็จลงมาปกเกล้าปกกระหม่อมแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้อิติปิโสภควาคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นพระบาทเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิชาจรณสัมปันโนเป็นพระบาทเบื้องซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุคโตโลกวิทูเป็นพระหัตถ์เบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุตตโรบุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง เป็นพระหัตถ์เบื้องซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทโธภควาติคือพระเศียรรัดเกล้าของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามะอาอุคือพระเนตรเบื้องซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อิสวาสุคือพระเนตรเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อิกะวิติคือดวงพระหฤทัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอิมัสสมิงกาเยเกสาโรมานะขาทันตาตะโจโนสารหารูอัติอัติมิชังวะกังหะทะยังยะกะนังกิโรมะกังปิหะกังปะปะสังอัมตังอัมตะคุณังอุทาริยังกริสังมันตะเกเสโทเนโทสุวสาเขโผสิงขานิกามุตตังมัตถเกมัตถลุงคัง คือพระอาการสามสิบสองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทโธคือลมหายใจเข้าออกอสังวิสโรมุสะภูภะ คือทวารทั้งเก้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุอิ อิโสตังพุทธปิติอิคือ พระมงกุฎเพชรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมาสวมเสียงก้าวแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ พุทธสังมังครังโลเกอุอะมะปิคือพระมหามงกุฎเพชรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงมาเป็นมงกุฎเพชรสวม ข้าพเจ้าในเวลาวันนี้กะระมะทะกิริมิธิปุรุมุทุเกเรเมเถ คือสังวานเพชรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ ขอจงเสด็จมาเป็นสังวานเพชรคาดกายของข้าพเจ้าในเวลาวันนี้พุทธังเกาะอิติกุรันตังพระพุทธังจงมาเป็นหนังหุ้มแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ ธัมมังเกาะอิติกุรันตังพระธัมมังจงมาเป็นเนื้อแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ สังฆังเกาะอิติกุรันตังพระสังฆังจงมาเป็นกระดูกแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพยุมาคตาอิติโพธิมนุษย์ปัตโตอิติปิโสจะเตนะโมจงมาเป็นสง่าราศีแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ ตะมะนางประการแสนโตสถาอาหะจงมาเป็นมหาอำนาจแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ เวสสะพุทธะคือหัวใจท้าวเวสสุวรรณ จงมาเป็นประกาศสิทธิ์แห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ อุทธังอัตโธจงมาเป็นอภินิหารแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ สังวิทาปุกะยะปะจงมาเป็นกำแพงเพชรเจ็ดชั้นป้องกันตนข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ อิทธิปาทะเกจงมาเป็นเกือกกองสวมเท้าลูกนี้ไปเถิดยาตระเมหะ นุมานะ นะคือกำลังพญาหนุมาน จงมาเป็นกำลังแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ นางพระแม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วหรือยังสังขาโรกะวิทูจงมาเป็นเกือกกองรองรับลูกนี้ไปเถิดยาตระเมวิสตินะคือพระกุกุสันโธ โมคือพระโคนาดมพุทธคือพระกัสสปะ หาคือสมณะโคดมยะศิริยะไมตรี ด้วยเดชะบารมีพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงมาช่วยข้าพเจ้าเร็วราศัตรูมันจะเข้ามาประชน เดชะพระกุศลพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศจงมาช่วยกำจัดให้ศัตรูวินาศพ่ายไป ทะเสสิทะเสสิกิงกรณะกิงกรณะอหังปีตัง ชานามิชานามิพุทธังศูนย์ธรรมังศูนย์สังฆังศูนย์สารพัดศัตรูทั้งมวลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังเคลื่อนธรรมังคายสังฆังละลายหายด้วยนะโมพุทธายะพุทธังริตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณัง ธัมมังริตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณัง สังฆังวทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณัง อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดาคุณครูบูชาอาจารย์คุณพระศรีนารอดคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีตาวัวคุณพระศรีตาไฟ คุณพระศรีกรยโกติคุณพระศรีกัสสปะคุณพระศรีไตรภพ พระแม่พระธรณี นางพระแม่คงคาพระเพลิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงมาประสิทธิอำนวยพรใจให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งพื้นฟ้าปัตตภีดล ทั้งฤาษีร้อยแปดตนดลบรรดาสารพิษพิทยา ทั้งครูพานครูเท่าครูพักและอักษรศาสตร์กรรมสิทธิ์แก่ตัวข้าพเจ้าในการบัดนี้ด้วยเถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอเชิญองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเศียรเกล้าเศียรผม ขอเชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องซ้าย ขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการมาเป็นกองดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนนิทา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญครูเก่าแต่หนหลังทั้งครูบาสิทธิยาอันล้ำเลิศคุณครูที่อยู่ในถ้ำ จงมาช่วยอำนวยพรใจแก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้พุทธังปาสิทธิมหาปาสิทธิธัมมังปาสิทธิมหาปาสิทธิ สังฆังปาสิทธิมหาปาสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิตาริยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิราโพนิรัมตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจารุเปคิริกรตเทจันทาริเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนคาเนเคหะวันตุมเห เฮเตกุมมาจยันตุเทวาสรทวิสเมยคันธาติตันตาตันติเกยะ มุนิวาจนังสาธุ เมสุนัน ตุ ธัมมโสนาการุอายัมมะทัน ตา ธัมมโสนาการุ อายัมมะทัน ตา ธัมมโสนาการุอายัมมะทัน ตา พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโรวะโร สังโฆมรคโทจะ อิเจตังรัตนังตัสสะเอตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปทวา อันตรายาจะนัสสันตุ สัพพะโสที พระวันตุเม พุทธัง เทวานัง ชัยมังคลัง ธัมมัง เทวานัง ชัย มังคลัง สังฆัง เทวานัง ชัย มังคลัง ขออัญเชิญคณะปีพาบรรเลงเพลงสาธุการ สาธุอุปสรรคข้าพเจ้าขอนมัสการคุณพระพุทธคุณัง คุณพระธรรมคุณังคุณพระสังฆคุณัง คุณพระศรีริยะเมตไตรแก้วและสมณาจารย์ เดชะบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเสียงเก้าข้าพเจ้าผู้จัดตั้งนมัสการ เชิญพระพุทธองค์ทรงประสูติพระธรรมพระวินัยพระอภิธรรมกรรมฐานพระธรรมมูลทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบทั้งพระปิฎกกันไตรพระเตมิใบพระมหาชนก พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์พระพุทธสิงห์พระอินทร์พระพรหม พระยมพระการพระจตุโลกบาลพระโมคคารายานพระสารีบุตรพระพุทธกุศลโธพระโคโดนาดมโน พระกัสสโปพุทโธพระศรีสากยะมุนีโคดม พระพุทธบันทมพระนรอดยอดปตันหังอรหันตังสุวรรณสามบันทิตา พระแท่นศิราอาจพระมหามุนีนารถประสาทสดาพระยาธรรมาธิราชพระศรีริยะไมตรีพระมหาฤาษีทั้งแปดหมื่นพระองค์ อันเที่ยวจงกรมภาวนาอยู่ในป่าหิมพานต์พระจันทันพระจันทกุมาร พระประธานพระดาบสฤาษีทั้งแปดหมื่นพระองค์ อันเที่ยวจงกรมภาวนาอยู่ตามกูหาพระสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์ พระไตรนาคมพระบรรทมพระโกธัญญาณพระสุวรรณเสนพระสุเมรุราชพระธาตุจุรามุนี พระศรีมหาโพธิ์พระหัตถ์พระโอษฐ์พระฤทัยพระไตรปิฎก พระปัจเจกโพเท้าสิริสุนโทนางสิริมหามายา อันเป็นพระพุทธมารดาแห่งพระพุทธองค์อันทรงนำกรชื่อพระสินธะ ชาติเป็นที่สุดพระพุทธพระรหัสพระชันชโนพระเสาพระราหูพระสมุทรทั้งห้า ทั้งแผ่นฟ้าทั้งสาธุดลทั้งพระพาอานนท์พระนางเมขลาพยาภารีพระธรพีอินทรชิต สุขีกุมมันกุมวันพระรักพระรามพระนุพาน พระรามสูรพระริภูบริกาสุนันยักษาพญานาคพญาครุฑ พระชมพูทีเปหิมวันตังพระพุทธเทวดาอยู่ในชั้นฟ้าจาตุมหาราชิกาสวรรค์ เทพยุดาอยู่ในชั้นฟ้าดาวดึงสวรรค์ เทพยุดาอยู่ในชั้นฟ้ายามาสวรรค์ เทพยุดาอยู่ในชั้นฟ้าอัครโลกามหาสวรรค์ พระตันหังพระพุทธปิตุมารดาวาสุรี พุทธกินนอนกินนารีการเวกปัสสามากุมหันอนันยักษามาปิราพระโพอุสุราช ภาษารีริกธาตุพระเพิงอันลุ่งเรืองอัศมี พระรัตนไตรแก้วและสมนาจารย์ ทั้งพระรัตนญาณบารมีติงสานะโมพุทธายะ ธัมโมพุทธายะ สังโฆพุทธายะ พุทธังจะเวตาติง ขออัญเชิญคณะปี่พาทย์ บรรเลงเพลงสันติบาล วันทิตวาอาจาริยะบาทังเมกาสาริยะสัพพิทยายังสัพพโสสังวินาศสันติสิริเทวา พระเอยาวิโยทยามังมเหสุรัง ปะทะวะสังวิสุทธเทวาสะสโพธิพยาสะเค มันสุมารังสิทธิโอมพระภูมิ โอมพระธรณีกุ้งภารีตัมเพยะ ปริวรา เอหิสัพพยายะ อาคฉันตุปาริสุภาฉันตุสวาหายะ นะมามิสิริ ละสาโค ปาริทาริยังปาริพาโต สุขสัพพติสัพพทาปริมติ ทิสัง ทะตะระโต จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อาคเนรัสมิง คัสส ธรรมพุทโธ จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ระขินัสมิง วิรุณพิโก จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะจะ สุเขนะจะ หรติรัสมิงเทวาจะมหาราชา ทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ปัจฉิมรัสมิง วิรุณปักโข จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ พายัพรัสมิงนาโค จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อุดรรัสมิง อุวาโรจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อีสารัสมิงยักขาจะมหาราชา ทิสาภาเค เตปิตุเห อนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะ สูปปยัญชนังปริกุมชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนัง สรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปาริสมิงทิสาภาเค จัตตารโรเทวาจะมหาเทวาจันโทจะสุริโยจะ อินโทจะพรหมาโนจะ เยยะถีถังทิโตจะสุรักโขจะ เทวา โสเทจะเทวาบุยะโกจะ เอเตจะตาโรเทวา มหาเทวา พุทธรากว ตา เอหิสรัสมิง อาคัจฉันตุปาริภุฉันตุ ทิโต จะสุรักโขจะ เทวาเสโถจะเทวบุยโกจะ จะรังวาติตังวาทะตังวา นิ